สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ครับ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้นะครับ พยัญชนะไทยครับ วันนี้พยัญชนะไทยนะครับ ขอเสียงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2หน่อยนะครับ เรียนออนไลน์ไปด้วย onsite ไปด้วยนะครับ summer ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องพยัญชนะไทยนะลูก เอกสารประกอบการเรียน หนังสือหลักภาษาครับ หนังสือหลักภาษาไทย นะครับ หน่วยที่1เลยนะครับ ให้นักเรียน หน่วยที่1จะปรากฏอยู่ที่หน้า5นะครับ ตอนนี้เราจะไปที่หน้าที่6ครับ พยัญชนะไทยมีกี่ตัว มีตัวอะไรบ้างนะครับ และเขาทำอะไรกับพยัญชนะไทย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ หน้าที่6นะครับ นักเรียนเตรียมหนังสือให้พร้อมนะครับ เตรียมหนังสือให้พร้อมนะครับ ถ้าเปิดหนังสือไปด้วยก็จะได้มีความรู้ความเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องนี้จะประกอบไปด้วย4เรื่องย่อยนะลูก4เรื่องย่อย มีเรื่องของพยัญชนะไทยนะครับ สระในภาษาไทย ตัวเลขไทย วรรณยุกต์ไทยนะครับ ในคลิปนี้จะอยู่ที่หัวข้อที่1เป็นหลักนะครับ อยู่ที่หัวข้อที่1เป็นหลักคือพยัญชนะไทย มีทั้งหมด44ตัวนะครับ กอไก่ถึงฮอนกฮูกเราแหละครับพยัญชนะไทย นะครับมีตัวอะไรบ้างลืมกันหรือยังนะครับ ลืมกันหรือยังนะครับ เราขึ้นมาจากป .1 นะครับ44ตัวมีตัวอะไรบ้างนะครับนักเรียนอย่าเพิ่งลืมนะครับเดี๋ยวคุณครูทวนให้นะครับ คลิปนี้เน้นย้ำเลยว่าอยู่ในหัวข้อที่1ย่อยพยัญชนะไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันลูกอยู่ที่หน้าที่6นะครับหนังสือ พยัญชนะไทยก็จะมีอยู่44ตัวนักเรียนก็ ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับนักเรียนท่องได้อยู่แล้ว ส่วน เรารู้จักพยัญชนะไทย44ตัวไปแล้วทีนี้คุณครูจะพาจัดหมวดหมู่ จัดหมวดหมู่ให้เป็นอักษรสูงอักษรกลาง อักษรต่ำนะครับ การจัดหมวดหมู่ ให้เป็นอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำ เขาเรียกว่า ไตรยางค์นะครับไตรยางศ์ก็คือ การนำพยัญชนะไทยทั้ง44ตัว มาจัดหมวดหมู่ให้อยู่ใน อักษรสูงกลางต่ำนะครับ ยึดอะไรเป็นหลักยึดเสียงของพยัญชนะเป็นหลักนะครับ ตัวไหนออกเสียงสูงก็ไปอยู่อักษรสูง ตัวไหนออกเสียงต่ำก็ไปอยู่อักษรต่ำนะครับตัวไหนออกเสียงกลางก็ไปอยู่ พยัญชนะที่อยู่ในอักษรกลางนะครับ ทีนี้ ในสไลด์นี้มันมีกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคน ขอระฆังงองู จอจานชอชิงชอช้างซอโซ่นะครับ อันนี้เป็นการไล่ พยัญชนะจากกอไก่ถึงฮอนฮูกนะครับบนสไลด์ทีนี้ครูจะมาพูดถึง กลุ่มแรกของเรื่องไตรยางศ์ไตรยางศ์คือการแยก อักษร พยัญชนะไทย44ตัวให้อยู่ในหมวดหมู่3หมวดหมู่ หมวดหมู่ที่1อักษรสูง จะมี11ตัวนักเรียนดูเอกสาร หลักภาษาตามไปด้วยนะครับ อักษรสูง11ตัวมีอะไร ขอไข่ขอขวดชอชิงถอฐาน ถอถุงผอพึ่ง ผอฝาสอสลาสอบรสีสอเสือหอหีบนะครับ นี่คืออักษรสูงนะครับ นี่คืออักษรสูง ให้นักเรียนดูเอกสารประกอบไปด้วยส่วนบนสไลด์จะเป็นการเรียงกอไก่ถึงฮอนฮูกนะครับ ให้พวกเราได้เข้าใจนะครับ นักเรียนคนใดไม่เข้าใจต้อง เปิดหนังสือตามไปด้วยนะครับ ต่อจากซอโซ่คือตัวอะไรต่อจากซอโซ่คือตัวอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เสร็จแล้วเราจะไปดูหมวดที่2อักษรกลางนะครับ ต่อจากซอโซ่ นะครับก็จะเป็นชอเชอ ยอหญิง อะไรต่อครับดอชดาตอประตัก ทอฐาน ทอนางมณโฑทอผู้เฒ่า นอเนนดอเด็กตอเต่าทอถุง ถ้าจะท่องแบบมีสร้อยนะครับ ก็จะเป็น ต่อมาจากซอโซ่สไลด์ที่แล้วซอโซ่ล่ามตีชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภาดอชดา2,000ต่อประตักหุนหัน ต่อฐานเข้ามาลอง ทอนางมณโฑหน้าดำแฮ่เอาไม่ใช่นะครับ <laughs> มันต้องหน้าขาวนะครับทอนางมณโฑหน้าขาว มันจะหน้าดำได้ไงคุณครู ทอนางมณโฑเขาทาแป้งออกจะขาวนะครับ <laughs> นะทอนางมณโฑต้องหน้าขาวนะดำไม่ได้ทอนางมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าวิ่งเร็วได้ไหมนี่ <laughs> ทอผู้เฒ่าถือไม้เท้าวิ่งนะครับทอผู้เฒ่า แสดงว่าทอผู้เฒ่าตัวนี้นี่แข็งแรงแข็งแรงนะครับ <laughs> ทอผู้เฒ่าเดินย่องนะครับทอผู้เฒ่าเดินย่องนะ อย่าดูถูกคนแก่นะครับคนแก่ที่ออกกำลังกายเขาวิ่งเร็วกว่าเราก็มีนะครับ <laughs> ต่อไป นอนเนนไม่มองนะครับนอนเนน นอนเนนก็คือเด็กน้อยไปบวชนะครับ ต่อเด็กต้องนิมนต์ ต่อต่อหลังตุงถอถุงแบกขวัญเดี๋ยวสไลด์นี้ไว้แค่นี้ก่อนทีนี้เรามาพูดถึงกรุ๊ปที่2ของไตยางนะครับของอักษรสามหมู่กรุ๊ปที่2ของอักษรสามหมู่คือ การออกเสียงกลางๆอักษรกลางมีอยู่9ตัวครับ ไก่จิกเด็กตายนะครับไก่จิกเด็กตายนะ นักเรียน เข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับไก่จิกเด็กตาย อะไรต่อคุณครูจำไม่ได้ เดี๋ยวเปิดดูใน YouTube ก็แล้วกันนะครับ อักษรกลางมี9ตัวก็คือมีกอไก่ จอจานนะครับดอชดา ตอปะตักดอเด็ก ต่อเต่าบอใบไม้ปอปลาออ่างในส่วนที่ครูบรรยายคือ หมวดที่2อักษรกลาง9ตัว ส่วนที่อยู่บนสไลด์มันจะต่อเนื่องมาจาก ทอถุงนะครับ เราจะไล่ให้ถึงฮอนฮูกให้ได้นะครับวันนี้ นะครับ ทอถุงแล้วอะไรทอทหารทอธง นอหนู บอใบไม้ปอปลาผอพึ่ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า เดี๋ยวสไลด์นี้หยุดไว้ที่มอม้าก่อนครับ เราไปท่องแบบสร้อยกันก่อนนะหลายคนอาจจะอยากท่องแบบสร้อย ไม่ต้องท่องก็ได้นะครับเรามองไปเราเจอตัวอะไรเราจำสร้อยมันได้ก็แสดงว่า เป็นการเรียนยุคใหม่นะครับไม่ต้องเรียงก็ได้ มองไปเจอพอสำเภาสร้อยมันว่าไงครับ พอสำเภากลางใบใช่ไหม ถ้าเจอทอทหารล่ะครับ ทอทหารไปรบในยูเครนครับช่วงนี้ <laughs> นะครับ <laughs> สถานการณ์รัสเซียยูเครน พ่อแม่เราหลายคนนะครับวิตกกังวลนะครับ ถามว่ามีผลกระทบไหมมีนะครับ <laughs> มีราคาน้ำมันพุ่งพรวดใช่ไหมครับ ผู้ปกครองเราเป็นห่วงนะครับ ราคาน้ำมันขึ้นราคาต่างๆก็ขึ้นนะครับ อันนั้นก็ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ ในรายวิชาสังคมนะครับเราในรายวิชาภาษาไทยก็อยู่ในส่วนของเราดีกว่านะครับ <laughs> ทหารอดทนแล้วกันนะครับสร้อยนะอย่าเพิ่งไปรบในยูเครนเลยมันน่ากลัว <laughs> ทหารรัสเซียเนี่ย มีคนว่าทหารรัสเซียนะครับ เอาไปสไลด์ต่อไปดีกว่าครับ ไปสไลด์ต่อไปดีกว่า สร้อยที่เหลือหนูก็ไปสืบค้นนะลูกสร้อยที่เหลือนะครับลองสืบค้นดูนะครับ จะให้สร้อยยังไงก็แล้วแต่ให้หนูจำหน้าตามันได้ก็แล้วกันเวลาเอามา ผสมกับสระผันกับวรรณยุกต์นะครับ หรือว่าไปเกี่ยวโยงกับเรื่องของ มาตราตัวสะกดหนูก็จำให้ได้แล้วกันว่ายอยักษ์เขียนอย่างไรรอเรือเขียนอย่างไร มีหลายคนเขียนวอแหวนกลับด้านนะครับ นักเรียนจากป.1 ขึ้นมาป.2 หรือจากอนุบาลขึ้นมาประถมนะครับวอแหวนกลับด้านก็มีนะครับหลายคนนะครับ <laughs> ไม่ผิดครับแต่เพียงแต่ว่าเพื่อนเขียนแบบมองกระจกนะครับใช่ไหม <laughs> ไม่ผิดครับไม่ผิดถ้ากระจกไปส่องมันก็ถูกเลยครับวอแหวนกลับด้านนะครับไม่ผิดนะลูกไม่ผิด สไลด์ต่อมาเอาให้ถึงฮอนฮูกหน่อย ยอยักษ์ รอเรือรอลิงแต่รอเรือต้องกระดกลิ้นเดี๋ยวเรามาฝึกกระดกลิ้นกัน รอลิงวอแหวนสอ สลาสอบฤษีสอเสือลูกหอหีบรอจุฬาออ่างฮอนฮูก ทีนี้หมวดที่3ของไตรยางคืออักษรต่ำมี24ตัวคือ หนูดู เอกสารประกอบการเรียนไปด้วยหน้า6ลูกคอควายคอคนคอระฆังงองูไปเร็วหน่อยชอช้างซอโซ่เพราะมันมีหลายตัว ไปเร็วหน่อยนะครับชอเชอยอผู้หญิงทอผู้เฒ่า ทอลำทูนอนเนนทอทหารทอธงนอหนู พอพานฟอฟันปอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวน รอจุฬาฮอนกฮูกนะครับ สำหรับ EP นี้ฝากไปดูสร้อยของพยัญชนะไทยทั้ง44ตัว และไปดูเรื่องอักษรสามหมู่สวัสดีครับ